สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมรถแห่นะครับ
เจ้าของรถเก๋งครับยังไม่มาเนาะ
รถแห่สุรินทร์อาร์มซาวด์นะครับ
ผู้จัดก็ประสานงานด้วยแล้วกันนะครับ
หน่วยหนึ่งนะครับ
แป๊บหนึ่งครับโอเคครับ
ผ่าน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 ป๋าผ่านผ่านได้ผ่านได้มา
โอเค
วันนี้เล่นอยู่ที่บ้านหนองกกนะครับตำบลบ้านตะโก อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ตอนนี้ ทางรถแห่ก็จะเข้ามาตรงนี้นะฮะ จอดเล่น วันนี้ก็จานมืดมาด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
จานมาทำอะไร มาเจริกระตรึมเหรอ
ไงเนี่ยโมผม ไงเนี่ยไงเนี่ยกี่จูลอยโมเริ่มกวนเนี่ยสระบัตร
อ๋อ
พอเจียพอเจียทาเวียแค่กระเดาพองกี่กระทำลิงโมฉลองกระเดาสันแม่ไหน
แม่นบ่แม่นบ่
กี่จูลขมันโมลิงฉลองกระเดา
ยังkita clean yang kena ngos ek บอาจารย์โมเฮย
กระเดายัง
กระดามตีนไงนะร้อนจริงๆครับ เดี๋ยวให้รถแห่เขาครับจอด
เอาเนี่ยจอดเด้อแบบยูทูบจอดเด้อเนาะ
มา มา
จอดอ่าเล่นนะครับหาสถานที่จอดเล่นนะครับ
แต่ ยัดโรยละ เห็นต้นเห็นต้นมัดไอ้น่า
แน่แน่แน่สายพลึงสายพลึง อาจารย์เมื่อเช้าแห่ที่ไหน
บัดเฮสังเกีย
แห่ที่ไหน สังขะกี่ชั่วโมง
เห็นต้นเห็นต้นมันรู้เนี่ยจะไว้คะแนนมุน
เป็นเพราะอาจารย์จริงกันตรึมหรือเปล่า
มันเมนเต้
เย้เมนนะ
เมนเต้
ว่าอาจารย์ อาจารย์จี้กระตือมันเด้เนี่ย
จริงจริงกันตรึมเลยเต้นทากวนดะกีนะกีก็เลยพอใจ
อ่าแต่
อันที่จริงกินหนึ่งไว้ขมาให้แต่ไว้คอมมันนึก
วันนี้นะอาจารย์ไม่ไม่ลงมาเต้นท่ากวนเลยนะวันนี้นะ
จริงๆเขาต้องลงมา
โอ้
ผม
ลงมาเต้นโชว์เนาะ
ปกติต้องลงมาเต้นโชว์แล้ว
ผม
เออ
เองก็เล่นกระปุกมัน
จริงๆเนี่ยอาจารย์มืดต้องลงมาเต้น
กีท่าตอนสิบแปด
สิบแปดนาฬิกาหกโมง
โชว์นะ
จูนต่อติดขึ้นจับอ่ะ
มา
เฮ้ยไปจูตอนนี้ขึ้นจ้ะหรอ
โน่มันไม่ทากินเมียนกระตรึมห้องเดียว
เออ เมนเมนกี่เขาปลึงกระตรึมหาปลึงห้องโน้บาท
เฮาปลื้มห้องแต่
เดี๋ยวน้อยเริ่มติดจุดเจ้าการอะไรนู้นจุดตรงตอนหน้าตะวันเลย
แต่แต่เจ้าตัวเริ่มมังกรมมันมือ อันที่จริงปกติขมันมันได้
เด้มันเนอะ
เจ้าเจ้าเริ่มมังกรมได้คล้ายไปจึงยี
เมนนะ
โรยเนี่ยเมียนในลิงเด้
เด้มิ
ปกติแน่เนอะ
โรยเนี่ยเมียนในลิงเด้แต่เจ้าชู้
เด้ เพราะนั้นมันมีเมนลีเมนแต่ป้าถ้าเต้นกี่นี้ก็เท่าโอ้ตารอยนี่เต้น
เออเต้นกี่พังนะ
เดี๋ยวตอนเองตอนเองเริ่มกี่มันคือกี่มันไทยตุ ไทยตุเต้าก็
เต้บะกับเต้นี่กริ้งเด้อเรื่องหลังรถรถ
อนุสาวรีย์ โน่
โอ้สเดย์หนูสเดย์เดอร์
แต่ คือเคยสนอแดนเซอร์ตัว
โน่ก็เลยอย่างนั้น
ปอดบวม
ปอดบวม
เออ
ปอดบวมอย่างนา
ตีนขาง
สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมรถแห่นะครับ
เจ้าของรถเก๋งครับยังไม่มาเนาะ
รถแห่สุรินทร์อาร์มซาวด์นะครับ
ก็ประสานงานด้วยแล้วกันนะครับ
หน่วยหนึ่งนะครับ
แป๊บหนึ่งครับโอเคครับ
ผ่าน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 ป๋าผ่านผ่านได้ผ่านได้มา
โอเค
วันนี้เล่นอยู่ที่บ้านหนองกกนะครับตำบลบ้านตะโก อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ตอนนี้ ทางรถแห่ก็จะเข้ามาตรงนี้นะฮะ จอดเล่น วันนี้ก็อาจารย์มืดมาด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์มาทำอะไร มาเจริญกระตรึมเหรอ
ไงเนี่ยโมคม ไงเนี่ยไงเนี่ยกีจูลอยโมเริ่มกลเนี่ยสระบัตร
อ๋อ
พอเจียพอเจียทาเวียแค่กระเดาพองกี่ทามลิงโมฉลองกระเดาสัน
แม่นบ่แม่นบ่
แม่ไหน
กีจูลขมาดโมลิงฉลองกระเดา
ยังkita พลีนยังกับน้องโมสเอ็กบอาจารย์โมหอย
กระเดายัง
กระด้ามเตียนไงนะร้อนจริงๆครับ
จอดตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวให้รถแห่เขาครับจอด
เอาเนี่ยจอดเด้อแบบยูทูบจอดเด้อเนาะ
มา
จอดอ่าเล่นนะครับหาสถานที่จอดเล่นนะครับ
เต้น เต้นมาได้นะ
แน่แน่แน่สายพลึงสายพลึง อาจารย์เมื่อเช้าแห่ที่ไหน
บัดเฮสังเกีย
แห่ที่ไหน สังขะกี่ชั่วโมง
เห็นตันเห็นตันมันรู้เนี่ยจะไว้คะเนียมุน
เป็นเพราะอาจารย์จริงกันตรึมหรือเปล่า
มันเมนเต้
เย้เมนนะ
เมนเต้
ว่าอาจารย์ อาจารย์จีก็ตื้อมันเด้เนี่ย
จริงกันตรึมเลยเต้นทากวนดะกีนะกีก็เลยพอใจ
อ่าแต่
อันที่จริงกินหนึ่งไว้ขมาให้แต่ไว้คมมันนึก
วันนี้นะอาจารย์ไม่ไม่ลงมาเต้นท่ากวนเลยนะวันนี้นะ
จริงๆเขาต้องลงมาลงมาเต้นโชว์เนาะ
โอ้ ปกติต้องลงมาเต้นโชว์แล้ว
ผม
เออ
เองก็เลงกระปุกมันทุ่ม
จริงๆเนี่ยอาจารย์มืดต้องลงมาเต้น
กีท่าตอนสิบแปด
สิบแปดนาฬิกาหกโมง
โชว์นะ
มันจูนต่อติดขึ้นครับ
มา
เอ้ยไปจูตอนตีขึ้นจ้ะหรอ
โน่มันไม่ทากินเมนกระตรึมห้องเดียว
เออ เมนเมนกี่หาปลึงกระตรึมหาปลึงห้องโน้บาท
เฮาปลึงห้องแต่
เดี๋ยวน้อยเริ่มติดจุดเจ้าการอะไรนู้นจุดตัวตอนนาตะบันเดิม
แต่แต่เจ้าตัวเริ่มมังกรมมันนู่
เนี่ย
อันที่จริงปกติขมันมันได้
เต้มันเนอะ
เจ้าเจ้าเริ่มมังกรมได้คล้ายไปจึงยี
เมนนะ
สรเนี่ยเมียนลิงเด้
มา
เด้มิ
ปกติแน่เนอะ
สรเนี่ยเมียนลิงเด้แต่เจ้าชู้
เด้ เพราะนั้นมันมีเมนลีเมนแต่ป้าถ้าเต้นกี่นี้ก็เท่าโอ้แต่นี่เต้น
โอ้เต้นกี่ฟังนะ
เดี๋ยวตอนเองตอนเองเริ่มกินมันคือกินมันไทยตุ ไทยตุเต้าก็
เต้บากาเต้นี่กริ้งเด้อเรื่องหลังรถรถ
อนุสาวรีย์ โน่
โอ้
แต่
สเตย์หนูสเตย์เดอร์
คือเคยสนอแดนเซอร์ตัว
เตะไม่ตากอง
โน่ก็เลยอย่างนั้น
ปอดบวม
ปอดบวม
เออ
ปอดบวมอย่างนา
ตีนขาง
ม้วนหางหน่อยสิลูกม้วนหางหน่อยลูก เออ เออ รู้จักม้วนหางซะด้วย
ผมกลัวแต่โดนตีนเขานะ อ่ะ
นี่คนหรือม้าน้ำเนี่ยม้วนหางด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เอาขอเสียงหน้าเวทีหน่อยเร็ว สงัดกริบ อ่ะได้ยังไงได้ตู้
ขอมอนิเตอร์หน้าหน่อยครับ
เฮ้ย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 ได้ยังไงได้ตู้ครู
โยกไว้ครับโยกไว้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช้า ห้ามไลฟ์สดนะครับห้ามไลฟ์สดนะฮะ
เอ เออเออ เออ เออ
กดโอ้ยกดโอ้ย
จึ๊ด ทัดโนโอนโนกระหม่อมทัดโนโอนโนทาทัดโนโอนโน ทัดโนโอนโนสลังไสอาโคกระหม่อมบดบักสมินนอน ละแม่เอาข้างเนียงบักกดคเนียสันโรจับกี่ถ้าแม่เอาข้างเนียงบักกดคเนียสันโรจับกระหม่อมบดบักมินนอนยัวกี่จับละแก้วงา แสดงบางเอายัวกี่จับละแก้วงาโอ้เมียโอนในกระหม่อมเป็นเนี่ยใครทา กระหม่อมเมียโอ้ยกระหม่อมเป็นเนี่ยใครทาทางเล็งเธออย่างนะดูกระทากระน้องใคร เดินบางเอาน้องโรกับตามน้องใส่กระทาเปียแดนโปรดับกระลอกเปียแดนว่าอันเยย ที่ทาเปียแดนโปรดับกระหม่อมเปียแดนแต่อันในบทคำทางเงียนเงียนทำไมบองเรียนเงียนมัวโซบอง แสดงบางเอาโอ้ยเกียวโซ อาโอนเมียโอนเลยโอนเมียใส่ยา ละโอนเมียใส่เว้ยอย่าโอนเมียใส่ยาที่ทาเพลงในการต้องบอกทนองรำปี แสดงบางเอาเนี่ยบางทนองรำปีนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาขอเสียงหน้าเวทีหน่อยเร็ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอความร่วมมือห้ามไลฟ์สดนะฮะผม สรณะโอ้ยกีตาสรณะปีเปลืองเอ้ย กัทาเนียงเมียโอ้ยเยอะกีตาเนียงเมียปีเลยว่ากระบอดตามซึกกระหม่อมกับเป้ไปตามไทย แสดงบอกเฮ้ยกระหม่อมกับเป้ไปตามไทยกีตาเนียงแม่ตามบอกเนียงไงเพื่อนบ้านสันดังใดเนย กีตาเนียงเบตามบ้างอยากเพื่อนบ้านบันดังใดกีตากระหม่อมเบตามไทยไงนี่จะใส่นี่ แสดงบอกเฮ้ยจะไงอะนี่จะใส่นี่ถ้าเป็นยักษ์โอนมุยกีตาโมตูตำเน่งเนย เมียนยักษ์โอนมุยกีตาโมตูตำเน่งถ้ามันโอยเสรเด็กถ้าพงยึงสลายเคลีย แสดงบอกเฮ้ยไอ้ยักษ์พงยึงมาสลายเคลีย นี่ไอ้ไอ้เวงเลยลูกรู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้าช้าขอเสียงแม่ไม้หน่อยเร็ว โอ้สงัดกรีบหรอ สมปูงไว้ไอ้ยาสมปูงละกาตรากิทาสมปูงไว้กิทาสมปูงมกาตราว่าจัดนาบองลิงตราว่าคลายาเนียงเมียนทำไม กีทาเปียเดลสันโปรดับกีทาเปียเดลอันใหญ่เปียเดลสันโปรดับกีทาเปียเดลอันใหญ่บอสันเนียงเมียนทำไม ละโอยลัวตีบางบางบาง เอประกวดรอยเปรียบกวน เอ้ย ประกวดรอยเปรียบกวนยังไงกวนรอยเปรียบกวนกวนรอยเปรียบกวนกีตาร์กวนรอยเปรียบกวนมันนางตังมันนางครัวอยากกวนโอ้ยมากมาย ประกวดโอ้ยสันบ้างประกวดโอ้ยบางสลายกีตาร์ประกวดโอ้ยบาง ประกวดโอ้ยบางสลายกวดโอ้ยสันมากมา โอ้ยบอลไรบอลไรนี่ สี่ขาขาคนขาขา เมียจะติด ขอบคุณครับผม ใช่จ้า
หมดรอบ
อ่ะช่วงนี้นะครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเป็นการเปิดวงนะครับผมเปิดฟลอร์สำหรับ นะครับผมทีมงานของเราครับรถแห่สุรินทร์อาร์มซาวด์ร่วมกับวงดนตรีอีสานใต้มิวสิกนะครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ทำการแสดงจบเรียบร้อยแล้วครับ กับการแห่นาคนะครับ อยู่ที่บ้าน น้องกกนะครับตำบล บ้านตะโกอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
หลบ
กับทีมงานรถแห่
ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า
สุรินทร์อาร์มซาวนะครับ หน่วยที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ
อ่ะครับในตอนนี้
ผู้จัดการหน่วยหน่อย
ทางด้านการ
นะ
เนี่ยมือมือ mix อยู่ทั้งสามคนเลยอ่ะ
แห่นาคก็เสร็จ
ไหนคนไหนมือ mix อันนี้อันนี้มือ mix
มือมือ
งาน
บาซาวใช่ไหมอาจารย์อาจารย์บาซาวจากสารคาม
อันนี้มือ mix บาจาครับ ครับ
อันนี้ผู้จัดการนะครับผู้จัดการ
อันนี้มือ mix หน่อยหนึ่งคันนี้แล้วก็คนสีเงินมือ
ไหนคนไหนเนาะ
mix หน่อยสอง อันนี้มือ mix หน่อยหนึ่ง
อ๋อคนนี้มือ mix หน่วยหนึ่งสวัสดีครับอาจารย์
ก็
ขอสอบถามรายละเอียดหน่อยอาจารย์อ่าหน่วยนี้ใช้อะไรบ้างครับ เครื่องเครื่องอุปกรณ์ครับ
หกนาฬิกา
ก็ mix ก็ เอ็ก เอ ครับ
เอ็ก เอ
ครับ
ตัวตัวเท่าไหร่ครับตัว เอ็ก เอ เท่าไหร่ครับ
สิบแปดครับ
สิบแปด
ครับ
อ่าแล้วก็เป็น cross
คอสก็มารินี่
มารานี่เนาะ
ครับ
ไอ power ตัวไหนใช้อะไรบ้างครับอาจารย์ขับตัวไหนบ้าง
ไอ ตัวนี้ก็ ขับมอนิเตอร์ครับ
อ๋อ ที ดี เค เป็นมอนิเตอร์
ขับมอนิเตอร์
ครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์นักดนตรีลงก่อน <laughs> เพิ่งแห่จบนะครับเพิ่งทำการแสดงจบแล้วตัวเจเล่ครับ
อันนี้ขับกลางหน้าหลังครับ
กลางหน้าหลังเนาะสองแท่นครับผมแล้วตัววาเทคอาจารย์
อันนี้ก็มอนิเตอร์
มอนิเตอร์เหมือนกัน
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็เบสหน้าหลัง
อันนี้ตัวเบสเลยใช่ไหม เบสกี่แท่นครับอาจารย์
เบสสี่แท่นครับ
สี่แท่นเนาะ
ข้างหน้าสาม
อ่า
หลังหนึ่งครับ
อืมแล้วตัวทับใช้อะไรอาจารย์
ขอเอาไว้สำรองครับครับ
สำรอง อ๋อ ระบบเสียงก็ประมาณนี้นะครับ อาจารย์นักดนตรีวงอีสานใต้นะครับ
หัวหน้าวงหัวหน้าวง
โอ้หัวหน้าวงครับสวัสดีครับ ตู้ตู้เบสเป็นของอะไรครับของเอกซาวบอจะ
เอกซาว
เอกซาวเนาะ
ครับเอกซาวแล้วก็ตี ตีเองด้วย
อืมตีเองด้วย
แต่หลังๆก็เอกซาวเลยเป็นตู้เอกซาว
ครับผม
เป็นสุรินทร์อาร์มซาวด์นำเข้าตู้เอกซาวเจ้าแรกของรถแห่สุรินทร์เลย
ของรถแห่สุรินทร์เลยใช่ไหม
อ่าใช่
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่เอกซาวใหม่ๆเลย
ตั้งแต่เอกซาวทำใหม่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วดอกลำโพงเป็นของอะไรครับอาจารย์พอทราบไหม
ไอ้ไอ้ตอนลำโพงอะไรครับ
อาจารย์ดอกลำโพงดอกเบสเป็นดอกอะไรครับ
ไอบีข้างหน้าใช้ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้วของอะไรครับ
ของอีกซาว
ของเอกซาวเลย
ครับ
แล้วข้างหลัง
ไอ ข้างหลังเป็น สิบแปด นิ้ว
สิบแปดนิ้ว
ครับ
ของดอกของอะไรครับ
Challenger พันสอง
ชาเลนเจอร์พันสอง
ครับ
เสียงแหลมนะครับอาจารย์
แหลมก็ผสมมีตองแปดด้วยก็เจ็ดห้าศูนย์
อ๋อ
อยู่รวมกัน
กลางเหรอครับ
กลางก็กลางหน้าของเมเจอร์
อ่า
หลังก็เป็น หลังก็หลังเป็นโหลดธรรมดาเนี่ยแหละ
อ๋อแต่แต่ข้างหน้าเป็นอเมเจอร์
ครับเมเจอร์
อเมเจอร์หมดเลยเนาะ
ครับเมเจอร์หมดเลย
อเมเจอร์หกใบใช่ไหมอาจารย์ข้างหน้า
หกหกใบก็สิบแปดดอก
เจ๋วเลยครับ อาจารย์มือมิกแกจะคุยไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> เนี่ยฮะอันนี้คือหน่วยหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ในในในประมาณนี้ ครับ
หน่วยสองอยู่
หน่วยหน่วยสองคนนี้มิกเป็นคนมิกครับ
อ๋อหน่วยสองเป็นของอาจารย์เป็นมือมิก
ครับคนนี้ครับคนมิกครับ
แต่ว่าก็จอดอยู่ที่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ท่าตูม เอาแล้วติดต่อติดต่องานได้ยังไงครับอาจารย์
ก็เนี่ยเบอร์นี้เลยครับเบอร์หลักๆเบอร์ป๋าป๋าที่ครับ
เบอร์ไหน เนี่ยเบอร์ป๋าประทีปเลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เบอร์นี้นะครับศูนย์แปดเก้าห้าแปดสองสามหนึ่งสี่เก้าสุรินทร์อาร์มซาวนะครับอาร์มซาวออนทัวร์
ก็เฟซบุ๊กก็เพจรถแห่เลยครับ
มีเพจเพจรถแห่ไหม
รถแห่ มีเพจเพจรถแห่สุรินทร์อาร์มซาวด์แฟนเพจ เอฟ ซี ครับ
สุรินทร์อาร์มซาวแฟนเพจ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ เนี่ยฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งทีมงานของดีของจังหวัดสุรินทร์อำเภอท่าตูมอยู่ท่าตูมเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับครับ
ท่าตูม อืม เจ๋วเลยครับคันนี้ อีกคันนี้จะ paint paint ทั้งคันเลยใช่ไหม
ครับตอนนี้ตอนนี้เป็นสีดำ
อ๋อตอนนี้เป็นสีดำแล้ว
ครับ
ตัวลายนั้นคือ
เอ่อเราออกครับเพราะว่าถ่ายทำ
ลอกออก อ๋อ
เอ็ม วี ของแกรมมี่โกลล่าสุด
อ่า
ก็เลยเป็นสีดำทั้งหมด
อ๋อ
ครับ
อ๋ออ่ะโอเคครับผม สนใจสนใจติดต่องานรถแห่ก็นี่ครับเบอร์โทรนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมกับทีมงานสุรินทร์อาร์มซาวด์นะครับรถแห่ของดีจากอำเภอท่าตูมครับผม เนี่ย อาจารย์นักดนตรีก็นี่อีสานใต้มิวสิกสุรินทร์นะครับ ขึ้นรถทัวร์กลับบ้านนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นพิธีการทางเรียกขวัญนาคนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ นี่เจ้าของนะครับ ป๋าสวัสดีครับ
อาชีพครับนี่คือ
นี่ป๋าประทีปนะครับเจ้าของรถแห่ทั้งสองหน่วย
ครับ
เป็นไงบ้างป๋าตั้งแต่โควิด
ครับก็รอแร่รอแร่
<laughs> แต่ก็พอขยับได้ไหมป๋า
ครับผมพอไปได้เรื่อยๆอยู่ครับ
พอไปได้อยู่เนาะ
ครับผม
งานแต่ว่าเราไม่โพสต์
ครับผม
เพราะมาตรการอะไรของเขาหลากหลากหลากหลายเนาะ
ครับผม
ก็แต่ว่าวันนี้โอ้โหได้มาชมระบบเสียงของ ทีมงานสุรินทร์อาร์มซาวด์ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับอีกหนึ่งหน่วยเลยครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนอะพี่น้องสำหรับใครที่ต้องการรถแห่ไปประดับงานของท่านนะครับก็ฝากไว้ด้วยสุรินทร์อาร์มซาวด์ออนทัวร์นะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง สาม หนึ่ง สี่ เก้าครับผม อันนี้หน่วยหนึ่ง แล้วก็มีอีกหน่วยก็คือหน่วยสองอ่ะฝากไว้ด้วยทั้งสองหน่วยเนาะ
ครับผม
อันนี้ผู้จัดการ
ครับผมครับ
ก็ สุดท้ายแล้วก็ ลาผู้จัดการไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ นี่ <laughs> สวัสดีครับลาแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รอครับครับสวัสดีครับผม